OTOPขายดีSMEขาย
รวย
รวยนะครับ ไปดูข้อคิดกันนิดนึงนะครับที่นำมาฝากครับ อยู่ตรงไหนก็มีปัญหาเพราะปัญหาอยู่ที่ใจเราเองนะครับ ถ้าหากว่าคุณนั้นเก็บปัญหาไว้ในใจไปไหนก็ไม่มีความสุขครับ นักธุรกิจที่ดีต้องรู้จักปล่อยวางกับปัญหานะครับท่านครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวครับ
ครับ ผมชื่อ พงศธรพวงสมบัตินะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อเนม
ครับ
ครับ งานผมก็เป็นเจ้าของแฟนเพจนะครับ ชื่อว่า N Cartoon Design ครับ รับออกแบบตัวการ์ตูนเพื่อทำมัสคอตหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ต่างๆของธุรกิจครับผม
ครับไปดูแฟนเพจของเขากันนะครับ คุณพงศธรพวงสมบัติเป็นใครทำไมถึงมีความสามารถและความสนใจในการออกแบบตัวการ์ตูนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบุเลยว่างานศิลปะของคุณเนี่ยเป็นการออกแบบการ์ตูนเพื่อทำมาสคอต
ครับผม มันเริ่มมาจากตอนเด็กๆผมก็ชอบวาดการ์ตูนแต่ว่าอ่ะเราวาดไปวาดแล้วก็ทิ้งวาดแล้วก็ทิ้งทีนี้เออเฮ้ยพอเราแก่ตัวลงหรือว่าตายไปมันจะเหลืออะไรบ้าง
ครับ
อ่ะแล้วก็เฮ้ยมันต้องเหลืออะไรให้ ชาวบ้านได้ดูกันบ้างก็เลยคิดว่า เออลองวาดทางธุรกิจซิเพราะว่าเขาก็เอา การ์ตูนเราเนี่ยไปใช้ต่อได้
ครับ
เอาไปโปรโมทได้แล้วก็ทำให้คนจดจำได้ครับผม
ความคิดคุณเริ่มต้นมาถูกทางแล้วนะครับ ถ้าเรามีความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ใช้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับทำเสร็จแล้วทิ้งทำเสร็จแล้วทิ้งแหมน่าเสียดายนะครับ กว่าจะกลั่นออกมาในแต่ละชิ้นงานนี้ต้องใช้ความตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การออกแบบของคุณมันจะไม่ทิ้งครับ เมื่อคุณออกแบบให้กลายเป็นแมสคอตถูกใช้ในด้านของการตลาด มีโอกาสที่คนจะเห็นงานของคุณกว้างขึ้น แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับงานศิลปะของคุณได้อย่างมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันกับคุณพงศธรพวงสมบัติครับ ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจรสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบัลแกเรียโดยวาซาบิช็อปนะครับ ติดต่อเข้ารายการหรือโฆษณาได้เลยครับ ไปดูงานของเขากันนะครับ เชิญเล่าเลยฮะ นี่คือ
ผม อันนี้เนี่ย ก็ งานเนี้ยเป็นงานที่ผมเป็นตัวอย่างนะครับที่ว่ายกมาว่าเออมาสคอตหรือการ์ตูนเนี่ยมันสำคัญยังไงมันมีพลังยังไงบ้างนะครับอันนี้มันเป็นของต่างประเทศที่ว่าหลายธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
กีฬา
ครับ
อ่าการศึกษา
ทุกธุรกิจเนี่ยผมว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือสินค้านะครับหรือว่างานอีเวนต์หรือโปรเจกต์ต่างๆถูกไหม
ครับ ครับผม
การสร้างสัญลักษณ์ให้จดจำแล้วก็มีส่วนร่วมกับผู้ชมกลุ่มเป้าหมายได้ดีสุดแล้วง่ายสุดก็คือผ่านแมสคอตและนี่ก็คือแรงบันดาลใจของคุณเป็นงานแมสคอตจากต่างประเทศทั่วโลก
ครับผม
นะไปดูกันต่อนะครับนี่คือ
เนี่ยคือแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าช็อกโกแลตต่างๆก็จะมีมาสคอตด้วย
อืม ครับ เขาก็ใช้แมสคอตเช่นกัน
แล้วก็พวกบูธออกร้านเพื่อเรียกลูกค้าก็จะมี
อ่าแมสคอตมีความสำคัญ
มาสคอตด้วย
นะฮะ
นี่ล่าสุดเลยบอลโลกทุกปีต้องมี
ครับ
บอลยูโรก็ต้องมีครับเพื่อดึงดูดความสนใจ
หลายคนพอเห็นแมสคอตก็จะวิ่งเข้าไปถ่ายภาพนะฮะหรือว่าซื้อของสะสมต่างๆตามงานต่างๆเป็นของที่ระลึกนะฮะก็ล้วนแต่เลือกในสิ่งที่มีแมสคอตทั้งสิ้นนะครับนะฮะเพราะว่าแมสคอตมีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดอย่างมากแต่ใครครับจะคิดถึงกระบวนการผลิตแมสคอตนั้นๆนะครับนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นะแมสคอตมิกกี้เมาส์นะฮะดังมากทั่วโลกต้องรู้จักนะครับกลับมาดูงานของของการ์ตูนดีไซน์บ้างนะครับ
ครับผม
งานของคุณอ่ะนี่คือ
อันนี้คือคอนเซปต์ครับผม
ครับ
เติมเต็มธุรกิจของคุณด้วยความทรงจำอันสุดประทับใจ
โอ้โห
ก็คือด้วยการ์ตูนนี่แหละครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นงานเก่าและเป็นงาน Bangkok Comic Con นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นรวมการ์ตูนของทั่วโลกเลยเอามาให้เด็กๆดูผู้ใหญ่ก็ดู
ครับ ครับ อืม
วันนั้นผมก็ไปด้วย
คุณมีส่วนร่วมอะไรในงานนี้ครับ
อ๋อวันนี้ไปฟังบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนมาว่าเออเราจะทำให้ตัวการ์ตูนนั้นมันโลดแล่นไปทั่วโลกได้ยังไง
สร้างแมสคอตยังไงให้คนจดจำ
ครับ
แล้วก็ให้เกิดเป็นตัวการ์ตูนที่ได้รับการยอมรับ
ใช่
อ่ะวิธีการสมมุติลูกค้าต้องการจะสร้างแมสคอตส่งอะไรให้คุณบ้างต้องบอกอะไรคุณบ้าง
อ่ะ ต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยอ่ะธุรกิจคุณทำอะไรบ้าง
ครับ
ก็ค่อนข้างจะโดยละเอียดซึ่งผมก็ไม่ลอกหรอกไปทำอะไรเพราะว่าต้องรู้ว่าทำอะไรทำให้ใครแล้วก็งานออกมาไปทำเพื่ออะไร
อืม
แล้วก็พวกวัตถุดิบบ้างเล็กๆน้อยๆเผื่อว่าจะมาออกแบบตัวการ์ตูนด้วยครับผม
ครับจากนั้นเมื่อบอกความต้องการแล้วคุณจะทำอะไรต่อ
ครับผมก็จะวาดออกมาหลายแบบให้เลือกครับผมแล้วก็จะถามว่าเออต้องการมัสคอตเป็นแนวไหนน่ารักหรือว่าหน้าหยิกแสบคันอะไรก็ระบุมาได้ครับผม
ครับ อืม character นิสัยใจคอของแมสคอตที่เขาต้องการอยากจะให้เป็นการ์ตูนที่มีบุคลิกแบบไหนก็ระบุมา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับคุณวาดด้วยมือ
วาดมือครับ
อ่ะอธิบายตรงนี้วาดมือมาใส่โปรแกรมอะไรยังไง
ครับ ผมก็ง่ายๆเลยก็คือ
อืม
วาดมือดินสอดินสอธรรมดาดินสอไม้
ครับ
เอช บี ธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็ตัดเส้นด้วยปากกาแล้วก็
ครับ
ลบออกแล้วก็สแกนเข้า Photoshop
ครับ
ก็ basic เลยแต่ว่าอาศัยว่าเออให้เราวาดได้เราทำได้ก็เลยทำออกมา
อืม การวาดการ์ตูนธรรมดากับการวาดเพื่อเป็นมาสคอตแตกต่างกันยังไง
โอ้โหฟ้ากับเหวครับผม
อธิบาย
อย่างเราวาดเองเนี่ย วาดแล้วก็ได้ในหัว
ครับ
มีอะไรเอามาหมดอย่างหุ่นไล่กานี่ในหัวมีอะไรเอามาหมดแต่ว่า
ครับ ครับ
มาสคอตเนี่ยต้อง ลูกค้าเป็นที่หนึ่ง
อืม
อยากได้อะไรก็ต้องทำให้อย่างนี้ครับผม
อืม นะครับ รวมถึงการออกแบบให้มันมีมิติ ให้มันสามารถเป็นหุ่นขึ้นมาเพื่อให้คนใส่ได้จริง
ครับ
นะครับ มีชีวิตจริงๆ ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อ่า โอเคครับ มีลูกค้าเริ่มสนใจงานของคุณ แล้วก็ติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังครับ
มีแล้วครับ
ชิ้นงานราคาประมาณเท่าไหร่สุดท้าย อ่ะ อธิบายราคา
ประมาณ หนึ่งพัน
เริ่มต้น
ก็ ครับเริ่มต้นอาจจะมีว่าบวกขึ้นลดลงแล้วแต่งานว่ามันยากง่ายเท่าไหร่ครับผม
อืม เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ ขึ้นอยู่กับความยากง่าย คืองานศิลปะเนี่ยราคาไม่แน่ไม่นอนครับ แต่ว่าคุณสามารถที่จะใช้บริการเขาได้ราคาเขาไม่แพงนะครับ สุดท้ายเลยนะฮะ คุณมองอนาคตของการออกแบบตัวการ์ตูนเพื่อทำมาสคอตของคุณไว้ยังไงบ้างครับ
อนาคตเนี่ยคือ วาดเอาไว้แล้วก็ ให้คนเอาไปใช้
อืม
ต่อไปก็จะไปสร้างเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นเกมเป็นหนัง
อืม
ได้คือมันต้องเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับนะฮะขอบคุณมากเลยฮะที่มาแชร์นะครับความตั้งใจผมถือว่างานแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่เปิดโอกาสเขาก็มีมีสิทธิ์เกิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความตั้งใจมาแล้วเหลือแต่โอกาสจากนักธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยนะครับก่อนที่คุณจะไปใช้นะครับยอดฝีมือจากต่างประเทศเปิดโอกาสให้กับยอดฝีมือคนไทยก่อนรับออกแบบตัวการ์ตูนเพื่อทำมาสคอตคุณพงศธรพวงสมบัติครับ จาก N Cartoon Design นะครับแบบนี้เลย OTOP ขายดี SME ขาย
รวย
รวยนะครับ